สวัสดีครับ khaek diy เช่นเดิมนะครับ คลิปนี้พามา วัดมอเตอร์ถังปั่นแห้งนะครับ อาการ เสียนะครับ หรือลูกค้า ปั่นแล้วไม่มีแรงนะครับ หมุนช้า เช็ค ค่าปลานะครับ ค่ายังดีอยู่นะครับ อันนี้พามาเช็คมอเตอร์นะครับ ก็พามาเช็คเลยนะครับ ทางมิเตอร์มาที่ ย่านโอห์มนะครับ นะครับ พอจะเห็นไหมครับ ก็จะวัดสาย ขาวแดงก่อนนะครับ ขาวนี่นะเป็นสายคอมมอน ได้ 35.4 โอห์มนะครับ ก็มาวัด ขาวน้ำเงิน ได้ 20.6 ปกติ ขดลวดตัวนี้น่าจะ พันเท่ากันนะครับ ถ้าตัวนี้ 35 ตัวนี้ อยู่ที่ 35 เหมือนกัน แปลว่า น่าจะ ช็อตนะครับเดี๋ยวมาวัด ขาแดงน้ำเงินนะครับ ต้องบวกถ้าเขาพันขดลวดมาเท่าสเปคที่ผมวัดเมื่อกี้มันต้องได้ 50 กว่าโอห์มนะครับ 2 เส้นนี้วัด นี่มันได้แค่ 18 โอห์มนะครับ แปลว่า ขดลวดช็อตนะครับ เดี๋ยวมาเทียบมอเตอร์ตัวที่มันดีนะครับของใหม่เลยนะครับเอามาเปลี่ยน นี่นะครับ ก็มาวัดเหมือนเดิมครับ ขาว แดง 31.4 นะครับ ขาวน้ำเงิน 31.4 ค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็มาวัดแดงน้ำเงินนะครับ บวกกันต้องได้ 62 นี่ครับ 62 จุดอะไรนะ จุด 6 นะครับ ประมาณจุด 6 นี่ครับ วิธีวัดมอเตอร์เสียนะครับ ส่วนอาการที่ทำไมมันถึงเสียนะครับ ก็เกิดจากไอ้ตัวนี้ครับ ยางกันซึมกันน้ำจากถังนะครับ มันจะมีบูชอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันแตกมันสึก ทำให้น้ำมันซึมลงตัวมอเตอร์แล้วก็เกิดการช็อตนะครับ ก็ต้องแก้ก็คือต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์2อย่างนะครับ คืออาการนี้จบครับ เดี๋ยวผมไปทำเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม